ข่าวสุดท้ายวันนี้ไปที่ภาคเหนือกันบ้างค่ะ กับกิจกรรมดีๆที่ PEA มอบให้สังคม และร่วมปลูกฝังจิตสำนึกโตไปไม่โกงให้แก่เยาวชนไทย จากนั้นไปติดตามดูว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ค่ะ
PEA ภาคเหนือจัดกิจกรรม CSR พร้อมดึงนักเรียนประกาศเจตนารมณ์สร้างจิตสำนึกโตไปไม่โกง เมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน 2558 นายธีรพงษ์บุรีรักษ์ ผู้อำนวยการไฟฟ้าเขต เป็นประธานเปิดโครงการ PEA ห่วงใยใส่ใจทุกชีวิต Light for Life กิจกรรม บันทึกนักประหยัดตัวน้อย ณ โรงเรียนเวียงเจดีวิทยา อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน พร้อมกันนี้ได้จัดพิธีแสดงเจตนารมณ์ต่อต้านทุจริต สร้างจิตสำนึกไทยไม่โกงของนักเรียนทุกคน เพื่อเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลในการแสดงเจตนารมณ์และความมุ่งมั่นในการต่อต้านคอร์รัปชันในทุกรูปแบบ ต่อมาในวันที่ 13 พฤศจิกายน 2558 นายธีรพงษ์บุรีรักษ์ ผู้อำนวยการไฟฟ้าเขต PEA เขต 1 ภาคเหนือ จังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานเปิดโครงการ PEA ปลูกดูแลรักป่า ประจำปี 2558 ณ วัดดอนชื่น หมู่ 2 ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ โดยร่วมกันปลูกและบำรุงรักษาต้นสัก สายพันธุ์มเหสัก สักสยามิน ร่วมกับชุมชนจำนวนเขตละ 1,100 ต้นต่อปี มีผู้ร่วมพิธีประกอบด้วยนายอำเภอดอยหล่อ หัวหน้าส่วนราชการองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชน เจ้าหน้าที่หน่วยจัดการต้นน้ำแม่กลาง วัดดอนชื่น ชุมชนบ้านเหล่าป่วย โรงเรียนวัดดอนชื่น ประชาชนในพื้นที่และผู้บริหาร พนักงาน จิตอาสา PEA เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 88 พรรษา 5 ธันวาคม 2558 และร่วมสนองพระราชดำริโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อพสท และเพื่อเข้าร่วมโครงการประชาอาสาปลูกป่า 800 ล้านกล้า 80 พรรษามหาราชินี พร้อมกันนี้ได้มอบอุปกรณ์กีฬาและทุนอาหารกลางวันตามโครงการ PEA ปันยิ้มอิ่มบุญคืนความสุขสู่สังคม ให้แก่โรงเรียนวัดดอนชื่น เพื่อเป็นการแบ่งเบาค่าใช้จ่ายของโรงเรียน เป็นการช่วยเหลือสังคมและสนับสนุนให้เด็กนักเรียน รู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ด้วยการเล่นกีฬาเพื่อให้มีสุขภาพร่างกายและจิตใจที่ดี รู้รักสามัคคีเสียสละ